จ้าช่างโซดาจะมีดีมาดอดจ้า มีผ้าโซดามาจับปลา
ไปแล้ว
โซดา
เขาแล้ว
โซดา
เจ้าของอ้อมมาอีกแน่อย่ามานั่นไรเอาเนี้ยไปเอาดังไป
มาแล้วมาแล้ว อยู่นี่อยู่นี่
เอามือเอาเฮ็ดไปจังซี่
เห็นบ่ตัว
เห็น
เออ อันนี้กำลังลากปลาจ้าเว้าเลยตัว
ตอนนี้กำลังลากปลาจ้า
เออ
บึงบึงบึง
นี่ละทางนั้นคือพัดนี่ละ
ทำลูกแฮนี่ลูกแฮนี่สบายเลย
รอดดักโอ้โห
ทุกคนบึงบึงบึง นี่ ซึ่ง เป็นตะวันนะครับ
พูดตัวดาว่าบุกขนาดเลย
เอาแม่เข้าคางเลย เอาดังไปก่อน
ไม่บังไม่
แม่บอกแง่เลยไหม
ตอนนี้ยังปลาคอได้ปลาที่มันออกยังปลาคอได้
ปลาเนี่ยปลาคอ
ปลาคอ
ปลาคอมันหมุนตมแล้ว
ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เจ้าของขึ้นเลยเจ้าของดึงเอาตัวน้ำมักกะดา
คือบ่ปลานี่
ดึงเอาตัวน้ำมักกะดาขึ้นเลย
คุณคุณคุณ สีตกสีตก คุณนะ อยู่ทางคุณนะ
ไงแมงงอมอยู่หัน
เราสีพาไปเบิ่งทางคุณ
สต็อปแล้วเลียนออกมาทางพี่ครับ
มือดีกับพันคิวต่อไปเลยเด้อ
ไอ้ดึงแม่
คุณคุณคุณ
อื้อนักแค่
เออมานี่
เอาโซดาเอากล้องมา
ห้ามกดนะ
ลากกบใครจะเอากบมาพี่
เอาครับ ไปลงไปเบิ้งน้ำกันมานี่ พืดพออีเมียครับ ครับ
จับผ่านนี่จับผ่านนี่ จับผ่านพัด
เออ เบิ้งครับคุณ สุดยอดครับพี่ อุ้ย เออเดี๋ยวพาขึ้นไป เอาปลาได้ถังก่อน
อะไร
เบิ้งครับพี่ตัวที่สามตัวที่สี่เลยนี่ครับ นี่มาเบิ้งเอามาเรานี่ลากมาลากมา นี่อืด ลากเทียสองนะครับนี่เทียสองนี่ ตัวละ3-4 โลนี่แหละครับ
ตัวนั้นอยู่บัก ไงเติบหาโลพุ่นละ
ให้การ์ตูนไทยให้ด้วยครับว่าหัน
ตัวนั้นโซ่มันนี่
จับ
ตัวนี้โซ่
จับเนี่ยตัวใหญ่
เยโซ่แต่ตัวน้อยๆหลาย
เมื่อพอดีว่าได้สูบอีกหรอกเพื่อนเลย
ปลาคอยัง
ยังปลาคอยนบ่พอ
ปลาคอ
บ่น้อยโลละ
ปลาคอ ปลาคอประมาณ50 โล
เอาปลาใหญ่โซ่เนี่ย
โอ้ย
โซ่แต่ตัวน้อยๆหลาย
จับถอนตัวใหญ่ๆไหมจ้งมายังไง
ตัวเองเนาะ บังหน้า
มันอยู่ปลายักษ์ปีนี่
ไว้3 ปี 4 ปี
โอ้ โห เอาใส่ถอน รูปคักเถอะ เต็ม
เนื้อเอาอันนั้นทั้งมาอีกเนี่ยละ
ลากสองเทียด้วยครับนี่เดี๋ยวมืออื่นเพิ่นก็ดีสูบออกให้หมด
น้อยก็ได้
แล้วเลี้ยปลาคอนะครับปลาคอนี่หลายอยู่
เอาทั้งสีมาใส่กุ้งเร็ว
เอาเนื้อตุ่มเนื้อตุ่มเนื้อไป ล้างคนเลย จุ่มลงสา
อ้าวเมดครับเจ้ากุ้งฝอยนี่หลายหลายเด้อครับ กุ้งนี่ รับรองครับเป็นพันโลนะกุ้งฝอยหน่อย ตุ้มขาวๆตุ้มก้อยกิน
นิดหน่อย
ตอนนี้ก็เครื่องทั้งแล้วครับนี่
หอบลงสาเลย ไม่ต้องเอาขึ้นไปหอบ
เอามือก็ดีได้เก็บเข้าตัวไปนิดหน่อย
ไปสาผุนนี่
ไป เอา
คุณไปก่อน
เอาครับบัดนี้เดี๋ยวมีมังล่างโตบ่ละเฮาบัดนี้
คุณนะสานี่
สาสามหน่วยบ่ก็ได้ดอกละ
จับมันครับ
แล้วเอาที่เอาปลาขึ้นไปได้อครับ นี่ โอ้โหโดดลงไปอีกเด้อ
เอาขึ้นได้บ่ละ
ได้ โดยยกปลาขึ้นไปครับบัดนี้คลิปนี้ก็ไปกันครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับขอบคุณครับมือท้ายเป็นการ์ตูนนะครับรอบแรกจักถีเป็นยังไงก็ ถามมาลุ้นกัน